สวัสดีครับ ผมหมอย้งครับ ถ้าเรากินไข่1ฟองทุกวัน มีประโยชน์อะไรบ้าง มาฟังกันครับ ไข่เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูงมาก ไข่สามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคอ้วน ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจ และยังมีสารอาหารต่างๆที่สามารถช่วยลดการอักเสบติดเชื้อในร่างกายได้ด้วยครับ ความเชื่อเดิมที่บอกว่ากินไข่แดงแล้วจะมีคอเลสเตอรอลสูง ปัจจุบันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดแล้วนะครับ เพราะว่าในไข่แดงมีไขมันดี ไขมัน HDL ซึ่งสามารถช่วยลดไขมันเลวลงได้ มีคุณค่าทางอาหารสูงมากๆหลายอย่างนะครับ บางคนกินแต่ไข่ขาวอย่างเดียวเพราะว่าจะเสริมโปรตีนอย่างเดียว อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดเหมือนกันครับ เราจะต้องกินไข่ทั้งฟอง ทั้งไข่ขาวและไข่แดง เพราะว่าคุณค่าทางอาหารมีทั้งไข่ขาวทั้งไข่แดงรวมกัน เราจะได้รับประโยชน์จากไข่สูงที่สุดนะครับ ผลงานวิจัยทางการแพทย์ระบุแล้วครับว่าคนที่กินไข่เฉลี่ยแค่1ฟองต่อวัน สามารถช่วยลดการเป็นโรคหัวใจได้ถึง 11% ลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้ถึง 18% เมื่อเทียบกับคนที่กินไข่1ใบ ยังพบว่าลดอาการโรคหลอดเลือดสมองได้น้อยลงกว่าคนที่ไม่กินไข่ถึง 11% เช่นเดียวกัน ใครที่ร่างกายปกติ ไขมันในเลือดไม่สูง ไม่ได้อ้วนมาก สามารถกินไข่ได้วันละ2ฟอง ถ้าเป็นไข่ต้มได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าในไข่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก สามารถช่วยลดน้ำหนักได้ จริงๆแล้วสามารถช่วยลดไขมันในเลือดได้อีกด้วยนะครับ ไข่1ใบมีคุณค่าทางอาหารสูงมาก มีสารอาหารหลายชนิด ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย บำรุงสมองและระบบประสาท มีโปรตีนสูง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สร้างกล้ามเนื้อ และทำให้เรามีความจำดีขึ้น ช่วยในการมองเห็น ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นต้อกระจกได้ด้วยนะครับ ไข่เป็นอาหารที่ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับคุณภาพของอาหารแล้ว ช่วยลดน้ำหนักลงได้ ถ้ากินไข่ต้มนะครับ และเป็นไข่ที่เมนูทำอาหารได้มากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่นึ่ง ไข่เจียว เวลาทานไข่ต้มนะครับ จะต้องทานทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะครับ เพราะว่ามีคุณค่าทางอาหารทั้ง2อย่างเลยครับ ไข่1ใบมีพลังงานแค่ 80 แคลอรี่ ถ้าทานไข่เป็นประจำทุกวันจะสามารถช่วยป้องกันการเป็นโรคหัวใจ และในไข่ยังมีไขมันดี ไขมันไม่อิ่มตัวชนิดที่เรียกว่า HDL ช่วยลดไขมันเลวได้ด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพทุกคนเรามาทานไข่กันนะครับ โดยเฉพาะไข่ต้มครับ